啊，都来了。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
啊，
ไม่ได้นะ
ตรงนี้ยืนไม่ได้นะคะ 那些漂亮吗？
ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้นะคะ รบกวนเว้นทางเดินค่ะ ขอบคุณค่ะ ห้ามยืนนะคะตรงนี้ เดินค่ะรบกวนเดินค่ะ
ห้องกลางเลยครับ ห้องกลางเลยครับ
ขออนุญาตไปตรงกลางนะคะ
ห้องหลังเลยครับ
คนไม่ยืนขวางค่ะนะคะไปไหน
กล้องหลังหน่อยครับกล้องหลังหน่อยครับ กล้องหลังหน่อยครับ
ข้างหลังเลยค่ะ ข้างหลังนี่ตรงนี้นะ ตรงกลาง ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ไปได้ ก่อนนะคะ เว้นทางเดินด้วยนะคะ โอเคสี่คนขายกันตรงนี้นะคะ สองสามรบกวนไม่ยืนออค่ะ ทางเดินให้ทางด้วยค่ะ ขอตรงนี้นะคะตรงนี้นะ เดี๋ยวกลับก็นี้นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคยัง เขาจะได้ไม่ ไม่เป็นไร เล่นกันเองเลยก่อนเหนื่อย ถ่ายยัง เรา
ได้ไหมสรุปได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่
นะฉลาดไม่ได้ อ้าวเขาออกมา แล้วกลับมาจากไหน ไม่ไม่ไม่พูด ไม่ได้ขี้โม้หรือว่าอยาก ไม่ได้ ไม่ได้เลย อยากมาโชว์โพส
ถ้าเรายังหายใจก็จะยังไม่หลง ปักหมุดจะอ้อมข้างหน้าปักหมุดเหมือนเดิมบ้าง